ใส่มา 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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มเลยจ้าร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 าอยู่กับ gs eight five five เกมสมัยล่าสุดของพี่จี อันจะมีชะนีขี่เรือยอชต์อยู่กับ Cruise Control ไอ้ Cruise Royale เหี้ยอะไรวะเนี่ย Cruise Control มาแต่ไหน อยู่กับ Cruise Royale
Welcome aboard the Cruise Royale.
Cruise Royale มาเกมอีชะนี แอล เอส มาอีกแล้ว กูเกลียด
First class.
First Class มีคะแนนเข้ามา ห้าพัน นะฮะ อยู่กับเจ๊แต่อาเจ๊แต่อา
Good luck. Cheers.
แป๊บหนึ่งนะเด็กๆ ค่ะพี่ ไม่เห็นมีใครมาเลย ฮะ อ๋อ
Exciting.
อ๋อจ้าจ้าค่ะค่ะจ้าจ้า
Cheers.
มาเมือง แมวกูล่อนเล่พเนจรถึงเที่ยงถึงบ่ายแน่ดูอาการแล้ว เที่ยวกันแบบสนุกสนานเลย ช่างไม่มาล้างแอร์ห้องแมว มาไปกันต่อ ล่ำไรแท้อีช่างแอร์นี่ ไม่มีช่างแอร์ในตำนานนะอีห่า
Let's go.
คนจะมีผัวเป็นช่างแอร์ไปสักคนดีไหมห่ามึงจะไม่ต้องมารอแม่งกูรอตั้งแต่เช้าละแมวกูยังไม่ได้เก็บนี่สิบโมงครึ่งละค่ะเนี่ยแล้วพอไปเที่ยวนานๆนะมันจะกลับยาก เรียกไม่ค่อยกลับแล้วแล้วไม่รู้อยู่ไหนมั่ง
Good luck.
มีแต่แงวผีนี่แหละเพิ่งเปิดได้เข้ามาเมื่อกี้กลับมาบ้านแล้ว บุษราคาม สแงวผี ไปกันต่อนะฮะอยู่กับ gs แปดห้านะฮะกับเกมใหม่ล่าสุด พี จี นะฮะ Cruise Royale ไม่ใช่ Cruise Control กูพูดผิด ต้องใช้ Adaptive Cruise Control เท่านั้น <laughs> ขี้เกียจขับอีสัตว์ ถูกต้องครับ แม่ล่ะ ใครก็เป็นแม่แกอีเงี้ยผี โอ้ ให้กูรอไปสิ อีช่างแอร์บ้า กูรอตั้งแต่เช้ากูจองคิวไว้ตั้งสองวัน หงุดหงิดโว้ย ผ่านผ่านเรื่องของเรื่องคือกูผ่าน แต่ให้มันดีๆหน่อย
First class.
มา ไว้ให้มันดีๆหน่อย ไม่ต้องแงวแม่งุนหงิดอยู่บุษราคำ มาหอมที่ก่อน แม่ทำไมแม่ทำอะไรหนู ชื่นใจจริงๆอีแงวผี วายไม่จะออกได้แต่ข้างบนนะฮะ ระหว่างเล่นอยู่ข้างล่างไม่มี แล้ววายไปไหนหมดวะ บุตร เฮ้ มึงคือจังไรแท้ จี เอส มึงเฮี้ยนะ แต่ยังว่ามึงเฮี้ยเสมอต้นเสมอปลายนะอีสัตว์เดี๋ยวนี้นั่น มึงคือจังไร ที่อื่นก็แตกกันบึ้มบ้ามเลยนะอีสัตว์มีมึงน่ะโกส้นตีน ไม่รู้หิวโหยมาแต่ไหน ให้มันดีๆสิล่ะ โอ้ยน่าหนอแตก เปลี่ยนหน้าให้แม่งเลยอีหน้าหนอแตก เออถูกต่อแน่นอนครับกระโดดลงมา กระโดดลงมา เหลือตัวเดียวแล้วทำอะไรได้นี่ เออ ปอบขวัญกูหน่อยอีสัตว์ โอ้ย ทำอะไรได้นี่สิบ แล้วยังไงคะ เฮี้ยจริงๆเฮี้ยจริงๆเฮี้ยจริงๆ กระโดดลงมาทำอะไรได้ก่อน แล้วทำอะไรได้คะได้ลูกเต๋า หลบดีชิบหายเอ้า ห่วงยาง หมวกครับ โอ้ยกูเมื่อย มึงคือเฮีย
Let's go.
โอ้ กูเหนื่อยหน่ายใจกับมึง ลงมาดีๆสิสัตว์ แต่กับคนอื่นบึ้มบัมบึ้มบัมคือแตกดีๆกับกูเนี่ยมึงขี้เหนียว
First class.
คนอื่นก็สะพึมพึมพึม หีกี้กระพือแผดแผด แต่กับมึงไม่ อี จี เอส อีชาชั่ว มึงคือเหี้ย มึงไม่เคยอ่อนโยนกับกูเลยนะเดี๋ยวนี้น่ะ เอซ่าเชง ทางหลังสุดที่ยี่สิบแตกสองหมื่นกว่าแล้วมึงแบบไม่อ่อนโยนกับกูเลย ไม่มีคำว่าอ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้นน่ะอีสัตว์ แล้ววายกระโดดมาอยู่ตรงนี้แล้วแล้วยังไงคะแล้ว เก้าครับแล้วยังไงคะ S แล้วยังไงคะเก้าอุด อ้าวยังถูกสิบ แล้วทำไมไม่ถูกอย่างนี้ในฟรีเกมคะ โอ้ยวายไปไหน ไม่ต้องมาบึ้มแก้เก้อค่ะอีดอกสแคทเวนฟาดมาเลยเจ็ดสิบห้าตัวให้มันจบจบไป เอ๊ะ ไม่ให้กูหรอกอีกตัวนึงอ่ะ อีสตรอเบอรี่แต่ถูกห่วงยาง ไม่ลงกูรู้อีชาติชั่วมึงมันเฮี้ย อาอีวายป่วงไปแล้วเหลือสองช่องไม่ลงหรอก อีแต่กูอยู่กับมึงนานแล้วนะมึงควรจะลงให้กูบ้าง
Let's go.
แต่ยังว่าเนาะ ถ้ามันไม่ลงนะปั่นแม่งอยู่กับมันพันปีมันก็ไม่ลงอีชาชั่ว แม่ตอนกูต้องการมึงนะมึงไม่มีลงมาหรอกนะอีอีสแคทเวน สุดยอดแห่งความคัดสรรตัวลงนะอีชาติชั่ว ไม่เคยอ่อนโยนกับกูเลย จี เอส
Cheers.
หลายวันแล้วนะมึงแดกกูน่ะวันละสองพันสามพันไม่ไหวนะคะ เฮ้อ ยังไงคะยังไง
Exciting.
กรุณาแดกดูกำลังเจ้าภาพด้วยค่ะ เฮ้อ โอ้ยกูปวดหัวกับมึง คนอื่นก็แตกสุดจอมึงก็แดกสุดใจเหมือนกันนะอีสัตว์ โอ้
First class. Let's go. Good luck.
โอ้กูเหนื่อยกับมึงเหลือเกิน จี เอส เอ้ย ทำไปติว่ามึงชัวร์เท่าไหร่ก็ถอนได้นะกูจะไม่เล่นกับมึงเลยจริงๆ แต่ถ้าแตกกับมึงแล้วกูสบายใจไง เท่าไหร่กูก็ถอนได้หมด ไม่เคยโกงเลยเป็นล้านก็ถอนมาแล้วสองล้าน เรียบร้อยดีหีแหก ว้ายหงุดหงิด